สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาดูสมุนไพรต้นหนึ่งที่สภาพตอนนี้ของที่ร้านจัดว่าขี้เหร่สุดๆเลย แต่ว่าพอดีว่าองค์ประกอบของเขามันครบ ก็เลยจัดไป ไม้ต้นนี้มีชื่อว่าผักหวานบ้านค่ะ เรามาดูซิว่าในหนังสือไม้เทศเมืองไทยพูดถึงผักหวานบ้านเอาไว้ว่าอย่างไรบ้าง ผักหวานบ้านเป็นต้นไม้พุ่มต้นเล็กๆใบคล้ายใบมะยมแต่มีนวลขาวบนหน้าใบ คือจริงๆเขาจะมีสีขาวๆอยู่ที่หน้าใบอะค่ะ แต่ว่า ต้นนี้สงสัยอยู่ร่มจัดน่ะ สีขาวนวลๆที่หน้าใบเลยหายไปหมด มันเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้จำผักหวานบ้านได้ง่ายมากเลยเนาะ ดอกเล็กเป็นช่อสีแดง แดงแดงขาวๆ ดอกเล็กเป็นช่อสีแดงแดงขาวๆ เนี่ยค่ะ ดอกเขาแล้วก็ผลของเขา อันนี้กำลังติดผลน่ารักตะมุตะมิเชีย สีแดงแดงขาวๆเนาะ คือต้องขอโทษว่าเขาอยู่ในสภาพที่ขี้เหร่จัด เพราะว่าไม้อันไหนที่เป็นยาดีสังเกตนะคะ หน้าฝนปุ๊บเนี่ยแมลงต่างๆจะลุมมากินยา เหมือนตายอดตายอยากทีเดียว ทำให้ต้นเนี่ย <laughs> กร่นไปเลย แต่ว่ามีดอกมีใบครบ มีผลครบ อ้าว ก็ต้องจัดเนาะ ผลคล้ายคลึงกับมะยมมาก คล้ายไหมคะ คือเขามีขั้วขั้วแบบเดียวกับมังคุดเลยเนาะ แต่ว่าลักษณะผลอย่างเงี้ย สวยนะ ถ้าทำเป็นไม้ประดับ ก็ถือว่าเป็นไม้เก๋ๆต้นหนึ่งเหมือนกันเนาะ แต่ผลเล็กกว่ามีสีเขียวอ่อนนวลๆ จานรองผลสีแดงเข้มติดห้อยย้อยตามกิ่ง ได้ใต้ใบน่าดูมาก คือมันก็มีความสวยของเขาอยู่เนาะ เนี่ยมันจะมีความแดง และจริงๆเขาห้อยอยู่ใต้ใบ เป็นพวงแบบเนี้ย สวยนะคะ ต้นสูงประมาณ สองถึงสี่ ฟุต มีขึ้นตามพื้นที่ลุ่มต่ำแฉะๆทั่วไปและปลูกกันบ้างตามบ้านสวนในกรุงเทพ ใช้ใบอ่อนเป็นปรุงปรุงเป็นอาหารรับประทาน เช่นแกงเลียง รสหวานน่ารับประทาน คือเหตุที่เขาได้ชื่อว่า ผักหวานบ้านก็เพราะว่าเขามีใบที่มีรสหวานแบบเดียวกับผักหวานป่าค่ะ ประโยชน์ทางยาแพทย์ตามชนบทใช้รากเป็นยาระงับความร้อนถอนพิษไข้ซ้ำไข้กลับเนื่องจากการกินของแสลง ผักหวานนี้รับประทาน เป็นกันแต่ทางภาคกลางของประเทศไทยเท่านั้น ส่วนตามจังหวัดอื่นใช้รับประทานผักหวานป่ากันทั้งสิ้น แพทย์ทางบ้านหมี่ ใช้รากฝนทาแก้คางทูม จริงไหมคะ ภาคอื่นลองบอกสิว่า จริงไหมว่ากินกันแต่ทางภาคกลาง พวกเราภาคอื่นๆลองคอมเมนต์มานะคะว่า กินกันบ้างหรือเปล่า หรือเป็นไม้ที่กินกันแต่ในภาคกลาง เรามาดูข้อมูลอีกชุดหนึ่งในแง่มุมของการใช้สรรพคุณทางสมุนไพรนะคะ ผักหวานบ้านเนี่ยถือว่ามีสรรพคุณ ในตำรับยาอีสานนะคะ ตำรับผักหวานรากผักหวานบ้านรากก้านตรงและรากย่านางใช้เป็นตำรับพื้นฐานในการการแก้พิษ แก้ไข้ออกร้อนไข้ออกตุ่มแล้วก็จะเพิ่มสมุนไพรตัวอื่นไปก็คือมีสามตัวเป็นสามตัวหลักคือรากของผักหวานบ้านต้นนี้ รากของผักก้านตรงหรือผักคันทรงแล้วก็รากของย่านางใช้สามตัวนี้เป็นตัวหลักในการแก้พิษแล้วก็แก้ไข้ต่างๆนะคะสูตรนี้น่าจดจำนะ ถือว่ามีประโยชน์ทีเดียวทีนี้เราอยากจะเพิ่มอะไรก็ค่อยเพิ่มกันไป ภาคกลางนิยมใช้รากผักหวานมาฝนทาแก้โรคคางทูมส่วนทางภาคใต้นิยมใช้ผักหวานรากผักหวาน ผักหวานบ้านในการแก้โรคผิวหนังแล้วก็ใช้โรค รักษาโรคมะเร็ง พบในตำราใบลานของภาคเหนือก็แสดงว่ามีการใช้เป็นยาในทุกๆภาคเลยนะคะแต่ใช้เป็นอาหารเฉพาะ ในภาคกลางของเรา แกว่งตรงเต็ง ส่วนที่ใช้นำมากินเป็นผักคือส่วนของใบและยอดอ่อนนะคะถือว่ามีวิตามิน เอ มากเป็นพิเศษ คือวิตามิน เอ ก็แน่นอนช่วยของเรื่องของการบำรุงสายตาแล้วก็ยังมีวิตามิน เค วิตามิน เค ช่วยให้เลือดแข็งตัวเมื่อมีอาการบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นใครที่เลือดออกง่ายแล้วก็หยุดไหลยากเนี่ยจะเหมาะแต่ใครที่มีปัญหาว่าอาจจะเกิดลิ่มเลือดอุดตันง่ายอยู่แล้วอันนี้อาจจะไม่เหมาะเนาะ แล้วก็ช่วยให้ตับทำงานมีประสิทธิภาพทำงานร่วมกับวิตามินดีในการควบคุมระดับแคลเซียมในร่างกายช่วยเสริมสร้างเซลล์กระดูกและเนื้อเยื่อไต ก็คือดีกับตับดีกับไตดีกับในการที่จะเอาไปใช้สร้างกระดูกโดยใช้งานร่วมกับวิตามินดีโดยทั่วไปร้อยละห้าสิบของวิตามินเคได้มาจากการสังเคราะห์ของแบคทีเรียในลำไส้แล้วก็ไอตัวนี้ก็มีแต่เขาบอกว่าไม่ควรจะรับประทานทีเดียวเป็นจำนวนมากเพราะว่ามีพิษต่อปอด เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในการกินเป็นผักพื้นบ้านเนาะทีนี้เรามาดูนิดนึงว่าในขณะที่มีสถานการณ์โควิดเนี่ย ผักหวานผักหวานบ้านตัวนี้ถูกเอามาใช้ ในตำรับยา ตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นตำรับยาหลักในการเอามารักษาโรคโควิดนะคะตำรับยานี้มีชื่อว่ายาขาวซึ่งพบในหลักศิลา แผ่นแผ่นจารึกที่วัดโพนะคะ โดยประกอบไปด้วยกระเช้าผีมด หัวคล้ารากทองพันช่าง รากชารากง้วนหมู รากสมเสร็จ รากข้าวไหม้ รากจิงจ้อ รากสวาด รากสแก รากมะนาว รากย่านาง รากฟักข้าว รากผักสาบ รากผักหวานบ้าน เอาเสมอภาคทำเป็นจุนบดทำแท่งเอาไว้ละลายน้ำซาวข้าว ก็จะเห็นว่าผักหวานบ้านเนี่ยมีคุณประโยชน์มากมายใช้ทั้งเป็นผักที่มีเอกลักษณ์โดยเฉพาะ แล้วก็ยังใช้เป็นยาที่พบได้ในทุกภาคทั่วประเทศอีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าไม้ต้นหนึ่งที่น่าจะปลูกเพื่อเป็นทั้งอาหารและยาคือต้นไหน ก็ขอแนะนำเลยนะคะ ผักหวานบ้านผักมีเอกลักษณ์ที่จดจำได้ง่าย แล้วก็มีลักษณะเฉพาะที่น่ารักสวยงามดี วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอฝากเรื่องของผักหวานบ้าน ผักพื้นบ้านและสมุนไพรสามัญประจำบ้าน และสมุนไพรในตำรับยารักษาโควิดณปัจจุบันนะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะ